อยู่ไหนครับ เอ้า
โควี่โควี่ยา
โควี่กลัวอะไรโควี่ โควี่ครับ
ครับกอดขาป้าใหญ่
โอ้ยกลัวโควี่
ปั่นจักรยานให้ดูเหรอลูก
อ๋อวันนี้ไม่ปั่นจักรยานขี่ม้าแทนเหรอครับโควี่โควี่ใจเย็นๆนะ โควี่
หยุด
ตัวนี้แมวน้ำเหรอ ไม่อ๋อนาค พี่ชิโน่รู้จักด้วยนะ อุ้ยร้องใหญ่เลยอะ เอ้ยน่ารักอะเพื่อนๆเห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเขาร้องทำไมกันนะ แปลว่าเขาดีใจพี่ชิโน่กับน้องเลโอมาหาโอ้โห เขาดีใจกันมากอะ โอ้เขารู้ว่าพี่ชิโน่น้องเลโอมาเขาหวัดดีพี่ชิโน่กับน้องเลโอด้วย ครับน้องเลโอใช่ครับว่ายน้ำโชว์เราด้วย โอ้สงสัยอยากชวนน้องเลโอลงไปว่ายน้ำเล่นด้วยน้องเลโอว่ายน้ำเป็นไหมงั้นลงไปว่ายน้ำเลย เอาไปเร็วๆคุณแม่ไปไหนแล้วเออพี่ชิโน่ไปไหนไปตามหาพี่ชิโน่ก่อน อยู่ไหนครับ เอ้า โควี่กลัวอะไรโควี่ โควี่ครับ
ครับกอดขาป้าใหญ่
โอ้ยกลัวโควี่
ปั่นจักรยานให้ดูเหรอลูก
อ๋อวันนี้ไม่ปั่นจักรยานขี่ม้าแทนเหรอครับโควี่โควี่ใจเย็นๆนะ โควี่
หยุด
งอเงีย
มามามา มาเร็ว
มานี่ป้าเอามา นี่กอดกอดขาป้าใหญ่เลย
โอ้ยเดี๋ยวโควี่ใจเย็น
<laughs> โควี่มาแล้ว มากอดกันแล้วเหรอ อ๋อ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 
เอาโควี่กอดคุณแม่แล้วครับ เอาโควี่หิวน้ำเหรอ เอาโควี่หาน้ำกินแล้ว
โควี่จ้ะลูก มากินน้ำ
พี่ชิโน่กล้าจับโควี่ไหม พี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้ว โอ้ โหโควี่เขาไม่ยอมกลับอ่ะน้องๆ น้องๆโควี่เขาไม่ยอมกลับโควี่เขางอนอะไรไม่รู้ครับ มารับโควี่ไปแล้วพี่เขามารับโควี่ไปแล้วโควี่กลับบ้าน พี่ชิโน่กลัวพี่ชิโน่กลัว โอ้ปีนล้มแล้วอ่ะโควี่อ่ะ พี่ชิโน่กล้าถ่ายรูปไหม
อ่ะถ่ายรูปกับโควี่อ่ะยืนอ่ะยืนคู่กันเลยเลย เลโอ
เลโออยู่นู้นครับน้องเลโอกลัว อ่ะน้องเลโอมานี่ครับ กลัวเหรอมาแล้วโควีขึ้นมาแล้ว
ไปส่งโควี่
อ่ะไปส่งโควีก่อนเดินไปส่งโควี
โควี่ไม่ขึ้นมา
โควีเขาตกใจ ฮะโควีเขาตกใจเสียงแตรรถหรือเปล่า โควีเขากลัวอะไรไม่รู้ครับเพื่อนๆ ไปแล้วโควีเขา ไปแล้วขึ้นรถแล้วครับเพื่อนๆอ้าวไม่ใช่ขึ้นตอนนี้โควีขึ้นมาแล้วครับ วันนี้โควีไม่ปั่นจักรยานเหรอครับ
อ้าวรีเปลี่ยนแล้ว
วันนี้ขี่ม้าแทน โอ้ขี่ม้าเก่งเนาะโควี่
เอามายืนตรงนี้ลงมา
น้องเลโอกลัวน้องเลโอไม่ต้องกลัวโควี่ไม่ทำอะไรครับโอ้วิ่งแล้วครับ อ่ะพี่ชิโน่ไปไหนอ่ะอ่าไม่ต้องกลัวเร็วๆ อ่ะโควี่เขาจะไปแล้ว
นะเข้ามาแล้ว โควี่กลัวไหมลูก เออโควี่เชื่อฟัง
อายุกี่ปีแล้วครับโควี่สี่ปี ก็สี่ขวบใช่ไหมครับสี่ขวบ ยังเด็กอยู่เลยอ่ะจากจับมือโควี่โอเค
ไม่ทำอะไร
พี่ชิโน่จับได้นะ
ได้แค่
อาจับมือกับโควี่ได้ไหม อ่ะคุณแม่จับนะ ไม่เป็นไรโควี่เขาให้จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาเขาให้ตังค์พี่โน
เอาเอาเอาเงินมาให้โควี่ยี่สิบบาทเร็วๆเอาเงินมาให้โควี่สิป๊าป๊าให้เงินโควี่สิโควี่จะใจดีไหมเนี่ย
อ่ะให้น้องเลโอให้ให้น้องเลโอให้
เอาให้
อ่ะ ให้ให้โควี่อ่ะพี่ชิโน่ให้โควี่ครับ
โควี่อ่ะรับเงิน
ส่งให้ส่งส่ง
พี่ชิโน่ โอ้โห
ใส่กระเป๋าเร็วมาเร็วมา
โควี่มีตังค์กินขนมแล้ว
อ่ะมาดูมาส่งส่งให้
กลัว
โนโนโน
อ่ะไปโอเคไหม เดี๋ยวให้โควี่ไปพักผ่อน
โควี่จะไปแล้วเหรอ bye bye โควี่ครับ
โชว์ยิ้มหวานให้กล้อง
bye bye ให้เพื่อนๆด้วยโควี่ครับ bye bye
โควี่มาที่สวนสัตว์เพชรบุรี
โควี่ยิ้มให้แล้วโอ้
ใครอยากเจอโควี่มาที่นี่นะคะ
บ๊ายบาย
บายอ่ะบายครับ
โควี่เขาขี่ม้าเก่ง ไปแล้ว bye bye โควี่ไปแล้ว ฮะน้องเลโอ
แบบแดดเลยกลัวโควิด
น่ากลัวเหรอน้องเลโอกลัวเหรอครับ มีแต่คนกลัวโควี่ โควี่เขาน่ารักครับไม่ต้องกลัวนะครับน้องๆเขาใจดีครับโควี่ ไหนล่ะเขานั่งม้าขี่ม้ายังเก่งอ่ะ ซิโน่ลูบหัวได้ไหมอ่ะ
โน่มาถ่ายรูปกับโควิดเร็วเก็บไปหน้าปกมาเร็ว
อ๋ออยากลูบหัวม้าอ่ะลูบหัวม้าได้ไหม อ่ะแตะแตะแตะได้ไหมครับ ไหนน้องเลโอจับได้ไหมจับได้ เขาใจดี น้องเลโอจับไหมครับ อ่ะน้องเลโอจับอ่ะไม่กล้า
มายืนตรงนี้มามายืนข้างๆเนี่ยอาซีโน่จะถ่าย
หันมาแล้วเขาหันมาหาแล้ว เขาฟังภาษาคนรู้เรื่องสิ เอาแล้ว โควีหิวแล้ว ลงแล้ว โควีเขาลงแล้วนะ โอ้โหโควีขึ้นม้าเป็นด้วยอะน้องๆ อืมเก่งอ่ะ อ่ะพี่โน่จับได้จับหัวม้ายัง จับแล้วนะ จับได้ อ่ะโควีจับมือหน่อยครับ
Shake hand.
เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องซีโน่น้องเลโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย โควี่ไม่สนใจ บ๊ายบายโควี่บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ